ตอนนี้วันนี้เราจะทำสปาเกตตี้ซีฟู้ด จะใส่ไวน์ขาวด้วยแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศเล็กน้อยนะ สำหรับคนที่ไม่ชอบทานไวน์ขาวเฉยๆแล้วก็ไม่ชอบซอสมะเขือเทศอย่างเดียวก็มันจะมีอะไรครึ่งๆกลางๆอย่างนี้นะเดี๋ยวทำให้ดู ไม่ยากหรอก จุดไฟแล้วก็ให้กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมัน ลงไป ประมาณสัก3 ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ใส่กระเทียม น้ำมันมะกอกนะอย่าไปเอาน้ำมันมะพร้าวน้ำมันพืชน้ำมันอะไรนะ นี่คืออาหารอิตาเลียนนะคะ อย่าไปพลิกแพลง อะไรที่ต้องใช้ก็คือต้องใช้ที่เขาใช้กัน เหมือนเราทำอาหารไทยอ่ะถ้าเราต้องใส่น้ำปลาก็ต้องใส่น้ำปลาไปใส่อย่างอื่นมันก็ไม่ใช่ถ้าต้องใส่ซีอิ๊วก็ใส่ซีอิ๊ว อันนี้ต้องใช้น้ำมันมะกอกก็คือน้ำมันมะกอก อาหารเป็นวัฒนธรรม เป็น culture เป็นประเพณีเพราะฉะนั้นก็ทำอะไรให้มันถูกต้อง พอมันเหลืองแล้วนะ เราก็จะใส่พริกลงไปตอนนี้เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามสบาย แล้วเราก็จะใส่ ซีฟู้ดลงไปซีฟู้ดมีอะไรบ้างอะไรที่เป็นซีฟู้ดใส่ได้หมด จะเป็นกุ้งหอยปลาหมึก หอยเชลล์หอยอะไรได้หมดเลยนะ ตอนนี้เราก็จะใส่ไวน์ขาวคือถ้าเราทำสปาเกตตี้ซีฟู้ดไวน์ขาวเนี่ยเราจะใส่ไวน์ขาวเกลือพริกไทยใช่ไหมคะอันนี้เราใส่ไวน์ขาวไป เล็กน้อยไม่ต้องเยอะเท่ากับสปาเกตตี้ไวน์ขาวให้จำไว้นะต้องให้มันระเหยให้แอลกอฮอล์มันระเหยออกไปแต่อันนี้เราจะทำแบบ สีชมพูก็คือไม่ใส่มะเขือเทศเยอะจนเกินไปคือใส่นิดหน่อย ให้มันเป็นแค่เรื่อๆเท่านั้นนะ เนี่ยแค่นี้ แล้วก็ใส่พริกไทย ใส่เกลือ ตอนนี้เราจะรอให้มันสุกก่อน คือถ้าถามว่าใส่ปลาได้ไหมใส่ได้แต่ว่าปลาเนี่ยมันเละ คือพอมันสุกแล้วมันจะแตกเพราะนั้นมันก็จะไม่สวย คือมันก็ไม่น่ากินด้วย เพราะเขาก็ไม่นิยมใส่ปลาในสปาเกตตี้ โอเคเดี๋ยวเราจะให้ของพวกนี้สุกแป๊บหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะลวกเส้นใส่ลงไป มันเริ่มสุกแล้วแหละ โอเคได้ละ ตอนนี้เราจะเอา เส้น ลวกแล้วเอามาใส่ เราจะชิมนิดหนึ่ง มันยังไม่ค่อยเค็มไหม เพราะเดี๋ยวใส่เส้นเข้าไปแล้วมันจะจืด วันนี้นะมือไม่มีแรงเลยนะจับอะไรหกหมดเลยนะ อ้าวลวกน้ำบอกแล้วนะน้ำต้องเดือดน้ำร้อนๆ เส้นจะได้ใสๆลวกเสร็จแล้วไม่ต้องลวกนานอันนี้แป๊บเดียวแล้วเอามาใส่กระทะ ใส่ พาสลีย์เข้าไป คนๆอีกไฟนิดนึงก็ได้เพราะว่าของมันสุกหมดแล้วเดี๋ยวมันแห้งเกินไป ได้แล้วค่ะเสร็จแล้ว เห็นไหมเราก็จะได้สปาเกตตี้ซีฟู้ดซึ่งไม่ใช่มีแต่ไวน์ขาวอย่างเดียวอันนี้ไวน์ขาวจะน้อยกว่าไวน์แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศนิดหน่อยมันก็จะออกมาประมาณนี้เพราะว่าถ้าเป็นซีฟู้ดซอสมะเขือเทศอย่างเดียวเนี่ยมันจะแดงมากแล้วเราก็ไม่เอาลงไปผัดในกระทะก็คือเราจะลวกเส้นแล้วก็ซอสมันจะแฉะแล้วก็ไปราดแต่อันนี้มันคนละวิธีคือเราเอาลงไปผัดในกระทะแล้วมันก็จะไม่แฉะนะมาใส่จานกัน ทำให้อร่อย คนไทยชอบ พวกซีฟู้ดเนี่ย ชอบมาก แล้วก็มาใส่จาน เสร็จแล้ว เดี๋ยวไว้ให้ร่างกายปกติมากกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเริ่มทำอาหารไทยบ้างนะตอนนี้ทำอาหารอิตาเลียนไปก่อนเพราะมันจะง่ายกว่า ไม่เสียเวลามาก โอเค